จับตาการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ 27-28 มกราคมนี้ พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็นอาทิตย์ที่ 22 มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงวันที่ 27 จนถึง 28 มกราคมนี้ พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับโดยช่วงวันที่ 22 จนถึง 25 มกราคมว่าหนักว่าแรงแล้ว แต่ในช่วงวันที่ 17 จนถึง 28 มกราคม จะหนักจะแรงมากกว่าเดิมนะครับ จากที่ในช่วงนี้ในด้านของกลุ่มฝนเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง จะมีกลุ่มฝนปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 22 จนถึง 25 มกราคม 2566 และหลังจากนั้น 26 มกราคม 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง จะลดลง 1 วันนะครับและหลังจากนั้น 27 จนถึง 28 มกราคม จะมีกลุ่มฝนตกหนักตกแรง และคาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง เคลื่อนจากพื้นที่บริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทย เข้าสู่ภาคใต้ และจะสลายตัวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างต่อไปนะครับ ในด้านของการเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมจะได้รับผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยจะเริ่มตั้งแต่ 22 นาฬิกา 27 มกราคม 2566 เป็นต้นไป จนถึง 28 มกราคม 2566 นะครับ โดย 27 มกราคม 2566 จะเริ่มตั้งแต่ 22 นาฬิกาเป็นต้นไป ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดพัทลุง จนถึงนราธิวาส และภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างนะครับ ชะอวด 5.2 มิลลิเมตร พัทลุง 7.3 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 8.9 มิลลิเมตร ยะลา 16.3 มิลลิเมตร ปัตตานี 18.2 มิลลิเมตร และนราธิวาส 22.8 มิลลิเมตร ต่อไป 4 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนตกหนักจะเริ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณทุ่งใหญ่ 4.8 มิลลิเมตร กระบี่ 3.8 มิลลิเมตร บ้านสาลาดาน 5.4 มิลลิเมตร ชะอวด 9.2 มิลลิเมตร ตรัง 12.5 มิลลิเมตร พัทลุง 10.2 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 17.5 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 15.5 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 8.4 มิลลิเมตร ส่วนฝนตกหนักมาก จะเน้นบริเวณพื้นที่ปัตตานี 14 มิลลิเมตร ยะลา 32.3 มิลลิเมตร และนราธิวาส 35.6 มิลลิเมตร ต่อไป 10 นาฬิกา 28 มกราคม 2566 ฝนตกหนักมาก จะเน้นบริเวณบ้านคีรีวงศ์ 12.7 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 9.9 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 22.6 มิลลิเมตร ปัตตานี 7.4 มิลลิเมตร และฝนตกหนักเน้นบริเวณยะลา 7.4 มิลลิเมตร นราธิวาส 8.4 มิลลิเมตร บ้านบันนังสตา 8.7 มิลลิเมตร รือเสาะ 8.8 มิลลิเมตร ตำบลแม่หวาด 9.4 มิลลิเมตร และสุไหงโกรก 13.8 มิลลิเมตร จากนั้นหลัง 16 นาฬิกา 28 มกราคม 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงนะครับ ที่บ้านนาสาร 8.2 มิลลิเมตร สิชล 8.7 มิลลิเมตร ท่าศาลา 8.7 มิลลิเมตร ยานตาขาว 9.2 มิลลิเมตร หาดฝรั่ง 10.7 มิลลิเมตร และบางแก้ว 6.8 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ดังกล่าวที่แอดมินไล่เลียงโมเดลและปักหมุดให้ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนที่จะตกหนักจนถึงหนักมากที่จะเริ่มเข้ามานะครับ 27 จนถึง 28 มกราคม 2566 จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างและจะเคลื่อนตัวสลายบริเวณพื้นที่ประเทศมาเลเซียต่อไปนะครับพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยบริเวณเมืองกัวลาตังกรานูนะครับบริเวณนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันต่อนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำในระยะนี้ไว้ด้วยโดยเฉพาะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ประชาชนชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันขอให้เดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กอ่าวไทยทางตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 40% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสซึ่งจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาสูงสุด 27-33 องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ เน้นบริเวณพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทางตอนบนของภาคนะครับในช่วงนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยที่ปกคลุมก่อนหน้านี้นะครับ เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วทำให้ประเทศไทยทางตอนบน จะเริ่มมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น จะมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้นะครับ ส่วนลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนลดลงแล้ว ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ต่ำสุด 14-16 องศา สูงสุด 31-34 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด น้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เกิดแม่คะนิ้ง หรือเหมยขาบ บริเวณพื้นที่ภูหินร่องกล้า สร้างความตื่นตาตื่นใจ และประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่ได้เดินทางเที่ยวชมบรรยากาศบริเวณดังกล่าวนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากตลาดนัดเด็กดอย โรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซ สาขาร่องกล้าวิทยา อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ประมาณ 1-2 องศา ต่ำสุด 12-19 องศา สูงสุด 30-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ บริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ได้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง หรือแม่คะนิ้งเช่นกันนะครับ หลายจุดเป็นบริเวณกว้างของบริเวณอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง จะมีอากาศเย็น มีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ต่ำสุด 16-18 องศา ส่วนสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ต่ำสุด 18-23 องศา สูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็น มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ต่ำสุด 20-24 องศา สูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศพื้นที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนอากาศอุ่นขึ้น อากาศเย็นลง อากาศคงที่ ร้อน หนาว หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้างภาคใต้ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ